มาดูวิธีการแก้ไขกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะทุกคนอันก็จะใช้กรรไกรอะค่ะ ตัดเลาะในส่วนของขอบเอวนะคะ ออกก่อนเลยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ อันก็จะหาเสื้อมาเป็นแบบทาบค่ะ แล้วก็ขีดเส้นนะคะทุกคนตามแบบแพทเทิร์นชิ้นข้างบนนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เราก็จะแก้ไขเป็นชุดเดรสนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นดีไซน์แบบผ่าหน้าเก๋ๆอะค่ะ พอเราได้เส้นที่เราต้องการเสร็จนะคะ อันก็จะตัดตามเส้นได้เลย อันนี้คือในส่วนของด้านข้างชุดนะคะ ไปดูขั้นตอนของการเย็บต่อเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะทุกคนก็คือเหมือนเดิมกันกับที่อันเคยทำไปก่อนหน้านี้แหละ ส่วนใหญ่แล้วค่ะพอหลังจากที่เราตัดเสร็จใช่ปะอันก็จะเริ่มเย็บจากตรงบริเวณตะเข็บข้างของชุดนะคะ สำหรับตัวนี้ค่ะก็คือมันจะมีความพิเศษหน่อยตรงที่ว่าลักษณะของเดิมนะคะมันจะเป็นทบหน้าใช่ไหมคะก่อนที่เราจะเย็บตรงบริเวณด้านข้างติดกันเนี่ยเราก็คือจะต้องเลาะในส่วนของที่เป็นทบหน้าค่ะออกก่อนนะคะเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะเย็บด้านข้างค่ะค่อนข้างที่จะยากนะคะ อันนี้อันก็จะเริ่มเย็บจากตรงด้านข้างก่อนนะ ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นส่วนของทบหน้านะคะทุกคนที่เราเลาะออกเมื่อกี้นะคะ เราก็จะมาเย็บประกบเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของฝั่งนี้ก็คือจะมีผ้าอยู่3ชิ้นนะคะ คือชิ้นหน้าชิ้นหลังแล้วก็ชิ้นที่ทบหน้าอีก1ชั้นค่ะ แล้วก็อันนี้คือในส่วนของด้านข้างอีก1ฝั่งนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเย็บได้ปกติเลยค่ะ ก็คือจะมีแค่ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะที่เราเดินเส้นเย็บประกบอะค่ะ พอหลังจากที่เราเดินเส้นเย็บเสร็จนะทุกคนเราก็จะนำชุดอะค่ะไปพ้งริมก่อนนะ พอเราพ้งริมมาเสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการ เย็บตรงบริเวณด้านบนนะคะ ในส่วนที่เป็นด้านบนคือขอบอกด้านหน้าด้านหลังค่ะ แล้วก็วงแขนนะ อันจะใช้ผ้ากุ้นค่ะในการกุ้นขอบค่ะ เราจะเริ่มกุ้นขอบจากตรงบริเวณด้านหลังก่อนนะคะ วิธีการเย็บกุ้นเพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันหลายคลิปแล้วนะคะอันก็จะไม่อธิบายซ้ำนะคะ ก็ให้เพื่อนๆแบบดูภาพตามไปเนาะ สำหรับตัวนี้ค่ะมันก็จะเป็นแบบดีไซน์แบบเก๋ๆนะคะ ที่เราค่ะจะใช้ผ้ากุ้นนะคะในการกุ้นขอบนะ คือในส่วนของตัวนี้เนี่ยมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่า ด้านหน้าค่ะของชุดเนี่ยที่มันจะมีการพับทบใช่ไหมคะ อันก็จะใช้ผ้ากุ้นนะคะในการเดินเส้นเย็บขอบกุ้นนะคะ เพื่อให้มันจะเป็นดีไซน์ที่สีดำอะค่ะ มันจะตัดกับสีแดงนะคะ ทำให้ใส่ออกมาแล้วเนี่ยมีความน่ารักมากขึ้น ในส่วนนี้นะคะ ทุกคนที่อันกำลังเดินเส้นอยู่เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของระบายด้านหน้านะ อันจะใช้ผ้ากุ้นค่ะในการเย็บตกแต่งก่อน พอเราเย็บในส่วนของระบายด้านหน้าเสร็จนะคะ ทุกคนเราก็จะเย็บในส่วนของขอบอกด้านหน้านะ อันนี้ค่ะอันก็จะใช้ผ้ากุ้นนะคะในการกุ้นขอบก่อน1รอบเนาะแล้วก็จะพับทบค่ะแล้วก็เดินเส้นเย็บกด อันนี้ก็คือเป็นส่วนของด้านหน้าเสื้อนะคะ พอเราเย็บด้านหน้าเสร็จค่ะ ด้านหลังก็คือทำเหมือนกันเลย พอหลังจากที่เรากุ้นขอบอกด้านหน้าด้านหลังเสร็จนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการเย็บวงแขนนะคะ อันก็จะใช้ผ้ากุ้นนะคะทุกคนในการมากุ้นขอบนะ แต่ก่อนที่เราจะไปกุ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเผื่อผ้ากุ้นนะคะ ออกมาประมาณ 15-20 นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันก็จะวางทาบแบบนี้นะคะทุกคน คือด้านบนเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าที่อันเผื่อผ้าไว้นะคะ คืออันจะเผื่อเป็นโบผูกนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราจะเผื่อประมาณ 15-20 นิ้วแล้ว แต่ว่าเพื่อนๆอยากจะได้โบเนี่ยค่ะ มีความยาวแค่ไหนนะ แล้วก็จากนั้นค่ะ อันก็จะมาร์กจุดนะ แล้วก็จะเอาส่วนที่เป็นจุด 15-20 นิ้วอะค่ะ มาเริ่มต้นเย็บจากตรงฝั่งของวงแขนด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะ พอเราเดินเส้นเย็บเสร็จนะคะทุกคน อันก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ คือเผื่อผ้ากุ้นนะคะ ออกไปประมาณ 15-20 นิ้วค่ะ แล้วก็ตัดเลย แล้วก็จากนั้นค่ะ เราจะขลิบริมก่อนนะคะ เพราะว่าตรงส่วนนี้คือวงแขนมันจะมีความโค้งนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ขลิบริมเนี้ยมันจะทำให้ผ้ากุ้นงอนะ พอเราขลิบริมเสร็จแล้วค่ะ อันก็จะเดินเส้นเย็บกดเลย เราจะเดินเส้นเย็บกดโดยรอบนะคะ ทั้งในส่วนที่เป็นวงแขนแล้วก็ส่วนของปลายนะคะ ที่เราจะทำเป็นโบผูกอะค่ะ อันก็จะเดินเส้นเย็บกดโดยรอบทั้งหมดเลยค่ะ อีกหนึ่งฝั่งก็คือให้ทำเหมือนกันเลยนะคะทุกคน ก็เราจะใช้ผ้ากุ้นค่ะในการกุ้นขอบโดยรอบนะ แล้วก็เผื่อปลายค่ะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเพื่อที่จะผูกโบค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนมาดูหน้าตาโดยรวมของชุดก่อนนะ นี่เลยค่ะก็จะได้แบบนี้นะเราจะผูกโบตรงบริเวณด้านบนหัวไหล่ค่ะแล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าใส่ออกมาแล้วมันจะมีความน่ารักแค่ไหนนะคะไปดูกันเลย